หนึ่งในพื้นที่ที่ตอนนี้ยังคงมีอยู่และปฏิบัติการในการปราบปรามจัดการระหว่างไทยจีนแล้วก็เมียนมา มันก็ยังไม่หมดไปสัทีเดียวนะคะ ทุกวันนี้มันมีแต่จะขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้มีข่าวอีกแล้วว่ามีคนถูกหลอกไปทำงานที่นั่นถูกลักพาตัวไปที่นั่น คนนี้เป็นนางแบบสาวเบลารุสค่ะ ถูกสแกมเมอร์หลอกให้มายังประเทศไทย แล้วก็ถูกลักพาตัวไปที่เมียนมา สุดท้ายเธอ เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ความชั่วร้ายของไอ้แก๊งเหล่านี้ก็คือว่า ถึงแม้ว่าเธอเสียชีวิตแล้ว ไอ้แก๊งพวกนี้มันก็โทรศัพท์ไปหาครอบครัวของเธอแล้วบอกว่าถ้าอยากได้ศพกลับไป เพื่อที่จะไปดำเนินการทางศาสนากลับไปยังครอบครัว เอาเงินมา คือเรียกค่าไถ่ศพของเธอจากครอบครัวนะคะ สำนักข่าวต่างประเทศหลายสำนักค่ะ รายงานเหตุการณ์ที่น่าตกใจนี้นะคะ นางแบบคนนี้ชื่อว่าเวราคราฟโชวาเป็นนางแบบและนักร้องสาวชาวเบลารุสวัย 26 ปีค่ะ ถูกฆาตกรรมแล้วก็ถูก ชิงอวัยวะก็คือควักอวัยวะออกไปเนี่ยนะคะ หลังจากเธอตกเป็นเหยื่อการหลอกลวงออนไลน์ แล้วก็ถูกลักพาตัวจากประเทศไทย ไปยังศูนย์สแกมเมอร์ของแก๊งอาชญากรรมในเมียนมาค่ะ เธอเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 20 กันยายน เพื่อสัมภาษณ์งานหลังจากได้รับข้อความเสนองานถ่ายแบบพาร์ทไทม์ แล้วก็ให้มาที่ประเทศไทย เธอก็มานะคะ ไม่ได้เอะใจอะไร ทันทีที่เดินทางมาถึงประเทศไทย เธอก็ถูกลักพาตัวไปค่ะ แล้วก็ถูกพาไปยังชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมา แล้วก็ถูกยึดพาสปอร์ต ถูกยึดโทรศัพท์มือถือ ถูกทำร้ายร่างกาย แล้วก็ถูกข่มขู่ ให้ทำงาน romance scam ทางออนไลน์ด้วย โดยข่าวก็บอกว่าสถานที่ที่เธอถูกพาตัวไปนั้นเป็นพื้นที่ที่เป็นแคมป์นะคะ เหมือนกับว่ากฎหมายเข้าไปไม่ถึงอะตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมียนมา เป็นศูนย์ปฏิบัติการอาชญากรรมออนไลน์ขนาดใหญ่ที่บริหารร่วมกันโดยแก๊งชาวจีนกับกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่ ผู้คนที่ถูกพาไปที่นั่นจะถูกควบคุมตัวและถูกบังคับให้มีส่วนร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์ โดยหากไม่ทำตามสั่งหรือว่าได้กำไรไม่ได้ตามเป้าหมาย ก็จะถูกทำร้ายร่างกาย ถูกทรมาน หรือถูกขู่บังคับให้ขายบริการทางเพศ แล้วก็เอาอวัยวะไปขายด้วย โดยข่าวบอกว่าเธอทำกำไรทำเงินได้ไม่ได้ตามเป้าค่ะ แก๊งอาชญากรเลยตัด เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแก๊งอาชญากรก็เลย ติดต่อไปยังครอบครัวของเธอ แล้วก็อ้างว่าเธอเนี่ยเสียชีวิตแล้ว เรียกร้องเงิน 500,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าเป็นเงินไทยประมาณ 16 ล้านบาท เพื่อแลกกับการส่งร่างของเธอกลับคืนไปค่ะ เมื่อครอบครัวของเธอไม่ทำตาม แก๊งอาชญากรนี้ก็เลยส่งข้อความเพิ่มโดยบอกว่าร่างของเธอจะถูกฌาปนกิจ และไม่จำเป็นต้องตามหาอีกต่อไปเหมือนเป็นการตอกย้ำยืนยันว่าตายแล้วจริงๆ ถ้าอยากได้ศพกลับไปเอาเงินมา โดยครอบครัวของเธอก็ยังได้รับข้อความจากบุคคลปริศนานะคะที่อ้างว่าเธอถูกขายให้กับแก๊งค้าอวัยวะเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาและถูกนำอวัยวะออกไปขายก่อนที่จะถูกฆ่าแล้วก็ร่างก็ถูกเผาไปเรียบร้อยแล้ว กระทรวงการต่างประเทศของเบลารุสยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงค่ะแล้วก็กำลังให้ความช่วยเหลือครอบครัวของเธอผ่านช่องทางการทูตและมีรายงานด้วยว่าแม่ของเธอพยายามจะเจรจากับแก๊งอาชญากรซึ่งตกลงว่าจะคืนกระดูกอัฐิของลูกสาวโดยไม่เรียกเงินค่าไถ่ โดยเธอวางแผนจะเดินทางไปเมียนมาเพื่อจัดการเรื่องอัฐิด้วยนะคะ รายงานของสหประชาชาติในปี 2516 ก็ประเมินว่ามีเหยื่อการค้ามนุษย์ประมาณ 120,000 คนถูกควบคุมตัวอยู่ในเมียนมาส่วนใหญ่นั้นมาจากเวียดนามอินเดียศรีลังกาแล้วก็มีบางส่วนมาจากรัสเซียแล้วก็ประเทศในยุโรปตะวันออกด้วยซึ่งก็ถูกบังคับให้ทำงานในศูนย์หลอกลวง แบบนี้ค่ะ เนี่ย มันยังไม่หมดไปนะคะ คือมันคงจะวนเวียนอยู่แถวๆพื้นที่ตรงเนี้ยตรงชายแดนนี่แหละค่ะ ไทยตรงกัมพูชาเมียนมา แล้วก็ยังคงเป็นแก๊ง ชาวจีนที่เป็นตัวการใหญ่เกี่ยวกับ แก๊งเหล่านี้เนี่ยนะคะ เนี่ยมันถึงเป็นวาระ แห่งชาติที่ควรจะต้องหาวิธีการในการจัดการแล้วเนี่ยคล้ายๆกับตอนที่เกิดขึ้นกับคนจีนนะคะที่ทำให้ตอนนั้นทางจีนก็เลยดำเนินการเรื่องนี้อย่างเอาจริงเอาจังมากเพราะว่าโดนหลอกมาถึงที่บอกว่ามีงานโมเดลลิ่งติดต่อมายังประเทศไทยพอมาถึงเมืองไทยปุ๊บก็โดนถูกเรียกค่าไถ่ถูกลักพาตัวไปเหมือนกันเลย เงียบไปพักหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นมีข่าวเอาจริงเอาจังตัดไฟตัดเน็ตตัดนู่นตัดนี่ตอนนี้มันกลับมาอีกแล้วแล้วใช้มุกเดิมด้วย